ลงไปก่อนเลยตัวนี้
เหมือนแมวนี่ว่า
พามาเพาะฮวกพี่น้อง เพาะฮวกขายจ้ะ นี่คือหมู่ที่เพาะขาย อายุได้ขายแล้วพี่น้องนี่ได้ขาย หลายมื้อแล้วจ้ะรุ่นนี้ ในกล่องมันสิตัวสีดำๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าใน อันนี้มันสีบ่ดำดอก ไปเบิ่งวิธีเพาะฮวกของพ่อใหญ่ไส้ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงบ่ต้องเฮ็ดหลาย ลงทุนหลายจ้ะ เฮ็ดพอได้ใช้ จ่ายในครัวเรือนเฮา นิดๆหน่อยๆ มื้อนี้เอาแม่ลงจักโตผู้ลงจักโตพ่อใหญ่ไส้
แม่เก้าโตมีอยู่เก้าโตแม่
แม่มีเก้าโตแค่นั้นทั้งเบิดบ่
เออ
กบ
จงไว้เก้าโต
ขายจนเกือบเบิดพี่น้องกบจงแม่ไว้เก้าโต ตัวผู้เด้
ตัวผู้ประมาณ13 14ตัวพุ่นละ
ผู้ประมาณ13 14ตัวเอาผู้
กบ กระเทยมันหลาย
ลื่นพี่น้อง น้ำก็ใส่วาง เพียงข้อกบนี่แหละเพิ่นนั่งแล้วบ่ท่วมหัวนะพี่น้อง น้ำสิเพาะกบนี่เฮ็ดง่ายๆเอาลงใส่กัน คืนหนึ่ง มื้ออื่นก็จับออก
มืออื่น
แค่นั้นล่ะ
ฝนบ่ตกจักสิเป็นไดดอก
จ้ะ ปีนี้เฮ็ดฮวกง่ายพี่น้องเฮ็ดลูกกบง่ายเพราะว่ามันอากาศมันให้ ฝนตกดี ปีที่แล้วเฮ็ดยากอยู่จ้ะ เฮ็ด ผสมออกไข่หลายๆก็มันซอกโอ้มันนอก
1 2 3 4 5แล้ว ห้าตัว
ปากเลย
งุ่มเอาในบ่อนี่มันสิมีบ่อพักไว้ต่างหากเด้อพี่น้อง ใส่ตัวแม่บ่นี่ บ่อตัวแม่ก็แยกไว้แต่แม่ค่ะซั่นเพิ่นสิ
มันเป็นพันธุ์กบหน้ามันบ่ตัวใหญ่ดอก
สสมกันไข่ถิ่มนะพี่น้อง
หก
ต้องมีบ่อ
เรียกน้ำมัน
แยกไว้
เจ็ด
นี่พี่น้อง
แปดอีกตัวหนึ่ง
8แล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งที่ใส่เนาะตัวหนึ่ง
นี่จ้ะ เพิ่นสิเห็นหัวกระดออยู่พี่น้องนี่น้ำใส่ประมาณนี้แหละจ้ะ เลี้ยงในบ่อผ้าใบ กับบ่อกระสังบกตัวนี้เป็นบ่อผ้าใบเด้อพี่น้อง
อ๋อไปทางใดล่ะตัวหนึ่ง
สิแพงกว่า
เก้าตัวไปนับเบิ่งดู
บ่อกระสังบกอยู่ พอยังใส่ข่อยนับกบบาทนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้ว
คือบ่เห็นตัวหนึ่ง เก้าแล้ววะ
เออ ข้าแต่ถามเราข้าแต่คุยเรานับลงพี่น้อง ข้าตัวแม่ลงมาแล้วกะไปเอาบ่อตัวผู้บาทนี่ บ่ก็สิใส่ผักตบให้นำ พอให้เพิ่นได้ซนน้ำก็สิบ่ร้อนแรงนะจ๊ะ กบก็20มื้อพี่น้อง20กว่ามื้อ ลูกฮวกก็ได้ขายแล้ว อาหารก็สิให้เป็นอาหารฮวกล่ะพี่น้องอาหารกบน้อยอาหารฮวกโดยเฉพาะ เอาให้เพิ่นผลบ่อนแซวอยู่พุ่น
มันกบเหลืองหลายแห่งไหม
เออ
เออมันขี่กัน
บ่มันขี่กันบ่ลูก คันว่ากบเหลืองหลายแห่งมันขี่กันเพิ่นว่า
มันขี่กันหลายแห่ง
เอาเดมาทางไหนบัดนี้ บ่ถือ เอาหนึ่ง
เบ้
วิธีเบิ่งกบผู้ มาอยู่พี่ผู้หนึงไว้
เขา
ก็เอามือเฮาจกเบิ่งในท้องมันล่ะพี่น้องแง่เบิ่ง ไปอยู่พุ่นผู้หนึงถ้าจับอันนั้นให้ลุง แง่สวงมันเบิ่ง บ่แม่น <laughs> แง่เข้าท้องมันถ้ามันกอดมันก็พร้อมสมล่ะ
มันกอดทุกตัวโลด
เออ กบมันได้อายุแล้วเนาะ
ยาม ยามนี้มันก็กอดเบิด
คุณแม่กบเหลือง
จ้ะ
แม่ขอบังน้ำ
นั่น
ตัวกระเทย
ก็เคย
เทย
กบกระเทยมันสิบ่กอด
ตัวน้อยโพด
ก็เคยไม่ใช่กบ
แม่นบ่เบิ่งกอดบ่นี่อุ้ยนี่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 เอามาให้บ่กล้องเบิ่งแหน่
ไหน
มันกอดกันพู้นน่ะ โอ้ย
กระเทย
เออ เฮาได้เอาผู้เหลืองใส่บ่พ่อใหญ่ใส่
บ่ค่อยเอาใส่ดอก
บ่
ของไฟของเงินต่อว่า
อยู่หม้องไผหม้องมันอย่าแย่กันแนวนั้นมันสิพังนั่นมันสิพังอื้อลงนั่น
ใส่ในจักโต ตัวเหลืองมันบ่ค่อยนั่นกระเทยหลายแฮง
จักโตแล้วล่ะข้าแต่เว้าลงแล้วบ่จัก เอาให้มันหลายกว่า เดี๋ยวพาตักเบิ่งหัวอีกก่อนพี่น้อง
ที่หัว
ตีงในเด้อลูกเด้อตีงในเด้อค่ำมาแล้วยุ่งหลาย
หัวแห้ง
เออ
ตัวนี้ตัวเมียตัว
แม่อันนี้ที่หน่อยบอก
ตัวนี้เป็นบ่อกบน้อยจ้ะ ท่านว่าบ่ถ่วงกันเลยบ่ได้พาเบิ่ง <laughs> นั่น
ตัวกบหน่อย
เห็นบ่พี่น้อง
ตัวนี้หน่อยแม่มันหน่อยหนามันตัวนี้
จ้ะ ฮวกที่เฮาขายเป็นฮวกเบ็ดบ่เบิดเฮาก็
วิ่งไม่ต่อยว่าไงทุกคน
เพาะเฮาก็เป็นลูกกบต่อพี่น้องขายเป็นลูกกบต่อหรือบ่เฮาก็เอา เลี้ยงไว้เป็นกบเนื้อก็ได้จ้ะ ก็ได้ขายอยู่เบิดปีแหละพี่น้องหมุนเวียนกัน โลละ120จ้ะกบเนื้อ
ที่กบสีเหลืองกอดกันอยู่
ครับครับ
นั่น
นี่เป็นบ่อฮวก
เดี๋ยวนึง
เลี้ยงแบบนี้ก็ใหญ่ไวเด้อพี่น้อง ใหญ่คือกัน บ่หาแต่ว่าขุดบ่อดินนะจ๊ะ กบสะอาด ลูกค้าเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็มาซื้อซ้ำตลอดจ้ะ เลี้ยงแบบนี้ก็ดีคือกัน ถ้าผู้ที่ บ่อยากขุดบ่อดินเนาะแบบนี้ก็สะดวกถ่ายน้ำง่ายจ้ะ เดี๋ยวพาเบิ่งฮวกอีกก่อน พ่อใหญ่ไส้ตัวนี้อายุมันจักมื้อฮวกหมู่นี่จำได้บ่
ตัวนี้เศร้ากว่ามือแล้วนี่เศร้า
20กว่ามื้อเด้อจ้ะพี่น้อง ที่มันขายได้นี่แหละ
มันสิบ่แม่
จ้ะ นี่แหละ ขายได้แล้ว
มันเป็นพันธุ์กบหน้ามันก็บ่ใหญ่ไว้คือกบพันธุ์บูฟอกกว่าไหน
จ้ะ ส่วนมากเพิ่นสิมาซื้อผู้ละขีด2ขีดพี่น้องไปใส่เบ็ด ปีใดฝนดีนี่ เป็นรายได้ที่ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับการขายฮวกจ้ะ ฝนดีมันก็มีปลา ที่ หลายๆคนก็สิถามว่าคือบ่เฮ็ดหลายๆพอหลายๆสิว่าเนาะพี่น้อง เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงจ้ะทุนก็บ่หลาย เฮ็ดแต่พอได้กินได้ ขายนิดหน่อยจ้ะบ่เกินกำลังเฮาพี่น้องมันก็บ่เป็นทุกข์ใจ มันจังบ่เสี่ยงขาดทุนแม่นบ่พ่อใหญ่ชัย <laughs> เรานับกบลงแล้ว
ลงแล้ว
งมหากบ
ใช่เขาเห็นตรงนี้
มาเบิ่งเพิ่นโคมกันละบ่ทางนี้ท่านว่ามาเบิ่งแหม
ฮะ
กบโคมกันละบ่ <laughs> อุ้ย เฮ้ย
งานเสียไปว่า มันทันขวบอยู่ไหม
บ่
เออ
มื้อแลงพุ่นแล้วมันสิโคมถ้าฝนตกนี่
มันสิขวบ
ถือว่าผ่านเลยนะ
สีเหลืองมันสิ
ปีนี้ฝนดีเฮ็ดง่าย
ตัวสีเหลืองมันสิเกิดกัน
พ่อใหญ่ใส่รอบที่แล้วเอาลง ซ้ำนี่คือกันบ่
ตัวมีชุดเดียวนี่ล่ะ
คุณตัวสีเหลือง
ตัวแม่มีชุดเดียวนี่ล่ะเก้า
มี จ้า
ตัวสีเหลืองมันเนี่ย
ตัวนี่
มีซ้ำนี่พี่น้องขายฮวกได้เงิน1,000อยู่รอบแรกรอบที่แล้วนะ ก็ได้ลูกกบไว้นำจ้ะ
หมู
เอาน้อยๆแต่ว่ากินไปเรื่อยๆพี่น้องมีตลอด
สีเหลืองเหรอนี่
ซ้ำตลาดเฮา ตลาดในหมู่บ้านจ้ะพี่น้องขายลงเฟซขายในหมู่บ้าน
ร้าย
ขายฮวกขายกบขายหนูคือกัน เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งหนูจ้ะ มีพี่น้องเฮาคอมเมนต์ว่าถ่ายคลิปหนูให้เบิ่งแน่บ่ลงโดนแล้วเพิ่นว่า อาหารให้มื้อละจักเทื่อพ่อใหญ่ใส่ฮวก
มื้อละสองเทื่อเช้าแลง
จ้ะ ให้มันหลายบ่
ว่ากะว่าบ้านลงมันกินเบิดส่ำใดนี่ก็พอประมาณน่ะ
จ้ะ อันนี้ที่ค้างเทิงใบไม้นี่
มันเปียกใบไม้เปียกมันบ่ลง
บ่
ติด ก็ค้างอยู่หั่นล่ะ
แม่บ่เห็นตัวเหลือง
มันฝนตกมันเปียกมันก็บ่ลง
จ้ะ เออ
ไม่มี
พอละ
พอแล้ว โยนลงโยนลงง่ายๆเลยมื้ออื่นก็จับขึ้นพี่น้องบาดนี้ กระทา ให้เพิ่นเป็นไข่ ออกไข่แล้วกับข้าวเดียวก็เป็นโตพี่น้อง
คุณก็เหลือง
แต่ละ จักมื้อเริ่มให้อาหารหลังจากที่มันเป็นไข่พ่อใหญ่ใส่
มันสิกินไข่มันสิกินเศษไข่ที่มันบ่บ่น่ะมันสิกินเมื่อใดมันกินเบิดแล้วเฮาก็ค่อยให้
ให้ความรู้พี่น้องเฮาแหน่ โอ้
มันสิกินเศษอีหยังก่อน
ที่
ที่เป็นพวงไข่พวงหยังที่มันนั่นแหละ
โอ้
ให้มันกินเบิดก่อน กินเบิดบ่สะอาดมีแต่โตมันค่อยเริ่มให้
โอ้สังเกตเอาเด้อพี่น้องให้มันเหลือแต่โตฮวกจังค่อยเริ่มให้อาหารแม่นบ่จ้ะ นี่พี่น้อง มันซ่อนอยู่
มันก็สิออกจากไข่จากนั้นมันก็สิเหลือเป็นพวงเป็นนั่นมันอยู่ขาวๆ
จ้ะ
มันก็สิกินตัวนั่นแหละ
เขาเอิ้นอิหยังบุนี่ เหยื่อมันบ่ <laughs> นั่นดิกำลังสิโคมกันแล้วว่า กำลังสิโคมกันแล้วกบ
ไป
ใส่ ไป
โคมตัวผู้โคมตัวผู้
กบสิโคมแล้วนี้อยากอายกบมันอยากอายเอาลงแล้วนี้ให้มันโคมกัน
ไปเอาลงแล้วครับ
คลิปหน้าจังเบิ่งหนูต่อพี่น้องไล่ได้น้องเต้เป็นจังไดเดี๋ยวจังเบิ่งจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ
ดาราหน้ากล้อง